ว่าตื่นมาก็อารมณ์ดีแท้อันนี้มาละ ว้าย ตื่นแล้วบ่ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ตื่นมาอารมณ์ดีได้เลยนี่ อารมณ์ดีแท้อันนี้ ดึกไอ้จ่อยนะ ตื่นแล้วเหรอ ไหนว่านา นาหาตู้บ่ลูก อะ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  เมลอนเมลอนเมลอนเลย ฮู้ฮู้ฮู้ ตืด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  ใจ อะใจ อะตะน้อยน้อย อะตะน้อยน้อย นึกบลุกจะเครือนี่เอ้ยอืม ตะน้อยน้อยอะตะน้อยน้อยกินน้ำบ่ลูกกินน้ำบ่อะตื่นนอนไหมกินน้ำมะ ไอ้กินน้ำมะ กินบ่น้ำ ลุก ตื่นนอนไหมกินน้ำ ลูกกินดีๆลูก มันสิเหี่ยใช่มันนอนมัน จ้า เอ้ามันเหี่ยใช่มันนอนนะลูกเอาเงยขึ้น ล้างคอล้างปาก <laughs> ติดจ้อยๆมาลูก มา มันไม่เอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ก่อนไว้ก่อนมันจะเหี่ยใช่มันนอนนะ มันจะเหี่ยใช่มันนอนนะ อืมนอนตื่นสวยแท้ ว่ะ เดี๋ยวทาแป้งก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเด้อ แล้วนะ ฮะ แล้วว่าไปหาไอ้คำ แล้วว่า ฮะ ไปว่า ไปว่าไปหาแล้วบ่ พาบ่าวหาไม่ตู้ไปบ่ บ่อยากไปบ่ อยากอยู่เฮือนบ่ หืม อืมบิดคิงบ่ คิงขี้ข้านบ่ บ่ละ หืม ห้องฮะ เฮ้ย โดยลูก โดย โดย ยังลูก ลุกแล้วไหม ลุกแล้วแม่ ตกได้แล้ว ตกนะฮะ พูไปลงทางนั้นไปลงทางนั้นไปลงทางนั้น ไปลงทางนั้นคานไปทางมานอนแม่ก่อน ไว้ เดี๋ยวไปลงทางพุทธลงทางนี้เดี๋ยวตกมันสูง เห็นไหม งง งงยังน่ะ ฮะ พูดไปทางพูดไปทางพูด พูดไปทางพูด ไป ไปลงไว้ ไปทางมานอนแม่ไปได้แล้วก็ลงมาแล้ว หืม มานั่งนี่วะ เอาก้นลงเอาทางก้นลงบ่เอาทางหัวลง เอาทางก้นลง แม่บอกให้ไปลงทางนั้น แม่บอกให้ไปลงทางพูน มันสิตกลงนำกันกับผ้านะฮะ อืม อืมซัก ตกนะ ร้อยดอก เชื่อนะเออเบิ่งเดี๋ยวแม่ไปซัก แม่ซักให้เด้อ ไปซักให้อีหล่าเด้อ เดี๋ยวไปซักให้อีหล่าเด้อเด้อ หาหาผ้าสิตกนะหาผ้าสิตกนะ เอาเอาตกลงน้ำกันในแท้มันนี่เอาเอา เอา ตกตุยแต่แท้บัดนี้เอาเอา ตกตุยแต่แท้บัดนี้ เฮ็ดยังน่ะ หืม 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 คนดื้อบ่ บังลูกอมยัง โอ้ยเอา บ่อมบ่อม กินน้ำบ่ อ่ะ กิน กินแล้วอยากกินน้ำนะ แม่บ่ให้แล้ว กินแล้ว เพื่อน เพื่อน อันนี้เอาขึ้นลงหลานน้ำน้ำมันล่มนะคะ เอาขึ้นลูกเอาขึ้น แซ่บบ่ แซ่บบ่ เฮ้ย ตั้งเมียนดีๆเลย ไม่ขี้โยนนะนะ เฮ้ย เนี่ยตั้งสิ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 มือนะฮะมือนะฮะ ฮะถือแข้งอีหล่ะแหละเบิ้งเบิ้งแม่เซ็ตให้มะ แม่เซ็ตให้เด้อ อืม อย่ามือนะ ระวังมือนะ เฮ้ย เปียกบ่ เอายังลูก หืม จับหยังนั่น บ่เอาลูกบ่เอา บ่เอามาขากล้องแม่ได้นี่ บ่เฮ็ดลูกละบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดไปเล่นอันอื่นมาลูกไปอุ้ยบ่เอา แม่บอกกับพังครัวแม่แน่ ว้าย จดสิกันอีกอันนี้ บ่ลิ้นลูกบ่ลิ้น เบิ่งแม่เอาร้อนลงมา ยายกินนะบ่น้ำ เว้ยมันเพของแม่นะฮะ มันจีเพ มันจีเพ บลิ้นลูกบลิ้น เอาเสียง หืม มาแม่ไว้มา ไว้เนาะบลิ้นอย่าลูกเนาะเนาะบลิ้นก็อย่า น่ะของดินเจ้าน่ะของดินเจ้าผู้ผู้ เอาไปผู้ผู้เป็นดึงๆเอาไป เอาไป เอาไปลูกไป ใช้ของดินลูก จะบัดตดที่กันแน่อันนี้ หันหน้ามาพี่เด้อ มาวาสนา วาสนา หันหน้ามาพี่เด้อ จ้าเอ วาสนา วาสนาเอ้ย หน้าไม่เมืองนึกว่า จ้าเอ จ้าเอกับแม่บ่ จ้าเอ จ้าเอ อาบบ่น้ำนั่นน่ะ อาบบ่น้ำ ฮะ ว้ายอาบบ่น้ำ จ้าเอ ให้แม่อุ้มบ่แม่อุ้มบ่ ฮะ ฮะฮะ ฮะฮะ ฮะแต่ว่าอาบน้ำบ่อาบบ่น้ำแล้ว ฮะ อ่ะอยู่ดีๆอยู่ดีๆนั่งลงอยู่ดี นั่งลงอยู่ดีไผนี่ไผนี่ ไผขี้ไล่ไผขี้ไล่ยังไม่ได้อาบน้ำนี่ ฮะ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 คนขี้ไล่ยังไม่ได้อาบน้ำ ตุตุแท้อันนี้กินตุตุแท้อันนี้วะกินยังก็ตุตุแท้กินคนมาอาบน้ำมาแจกดอกอันนี้เบิ่งยังมาอีกเด้อ กินคนมาอาบน้ำมาแจกดอกอันตุจ้าก่อนตุ นี่นี่นี่เห็ดจังซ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 ี่เบิ่งแม่จอยสิพาเห็ดเด้อ สบายดีแบบนี้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อีหล่ะอีหล่ะเห็ดจังซี่ลูกอีหล่ะเห็ดจังซี่ไหมไหม คือบ่ทูจ้านี่ แต่ยังน้อยบัดเฮ็ด ใหญ่มากบ่เบีย อะจุจ้า อะจุจ้าดีกว่า หายแท้ หายแท้เด้หายแท้เด้ บ่ทูจ้าผู้ดีมาหน่อยเอ้ย มาหน่อยไผดิ มาหน่อยไผ อืม อืม ให้ให้นะให้ ให้ ฮะ ให้นี่ คนนี้หน่อยนี่ไผนี่ มาหน่อยมาย้อมทุกจ้า ใช่พ่อบุญดิ ใช่พ่อบุญพ่อบุญโทรมาเลย พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋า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  เป็นแน่ตะเกรงเต้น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 ว้ายเต้นเต้นมาได้แล้วไงละ เต้นเต้นมาได้แล้วนี่ เฮ้ย ตะ ไปไปอาบน้ำไป ไปบ่ อาบน้ำเนาะ อาบน้ำนะลูกเนาะ อาบน้ำเนาะ นี่นี่ไอ้นี่ โอ้กะสิปูปูเนี่ยพี่น้องเลยเนาะ ยังมันบีฮอดผม ลูกกะตื่นมาแล้วก็ บ่อยู่แล้วบัดนี้ เฮ็ดอะไรแต่ตอนเพิ่นนอนเฮ็ดจังเฮ็ดได้ลูกอย่าอีด่าอย่าเฮ็ดเลยอีด่าอย่าจับเด้ออีด่าอย่าจับลูกมันสิล้ม เบิ่งแม่ให้มึงอ่ะอ่ะเป็นไงไผสานี่ แจ๊ ไผนี่ไผนี่อ่ะ อันยิ้มให้ปลาดุงนะยิ้มให้ปลาดุงนะ ยิ้มให้ปลาดุงเมืองนี่ ยิ้มนี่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 น่ะนี่น่ะอู้อู้ยคนขี้ดื้อว่ะ บ่เอาลูกหล่ะบ่เอาไปสิเฮ็ดของแม่หักเงียงจำบาดนี้เอา เพแล้วของแม่เพแล้วอ่ะ ฮะฮะฮะตึกตึกตึก ว้ายอุ้มมาแพ้แล้ว อุ้มมาแพ้แล้วอุ้มมาแพ้แล้วจึงจะติงติงอะจะติงติงตะติงติงติงตะติงติงตะน้อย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 เป็นบัดช่ำพี่น้องเลย ละเอียดสั่งก็เป็นบัดบัดสิเป็นโอ้ย เบิ้งนั่งให้ดีแล้ว ได้หูได้ตาบ่ปะลุงเลย เนาะ เห็นหน้าผากแม่แบบนี้ คนดื้อ คนดื้อ ใช่ ไปตื่นนะบ่ ไป ไปตื่นสวยเถอะ ไป ไปอาทูจ้าไปสปาไปอาบน้ำไป ไป แมวแมวแมวใช่แมวน่ะใช่แมวแล้วหรอ หากระตื่นนอนพี่น้องเนาะ หากระตื่นนอนหากระตื่นนอนหากระตื่นนอน ใช่ใช่ดอกใช่ใช่ อ่ะไปใช่ไปไปไปอ่ะลาปลาลุงก่อนไปอาบน้ำเนาะอาบน้ำเนาะเนาะ บ่ได้จังนั่นไหมเนาะ เนาะ ถ่ายได้แต่เพิ่นเพิ่น เพิ่นตื่นนอนไหมพี่น้องเลยเนาะกะเพิ่นสิง่วงนี่กะถ่ายบ่ได้งอแง ช่วงนี้ก็ลงคลิปสะในพี่น้องเลยบางมื้อก็ลงคลิปเดียวเนาะ ให้เพิ่นลิ้น อือ อือ เพิ่นใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วอยากบอกงากแล้วบอกทูจ้าก็บอกอยากทูเป็นทูเป็นบางครั้ง ใหญ่อีกสักหน่อยเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ เอาโอเคหันมาพี่หันมาพี่นี่นี่อีละ พี่หันมาพี่เดี๋ยวแม่สิจบคลิปแล้วโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยค่ะมารับชม คลิปน้องวาสนาเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยที่บกดข้ามโฆษณาเด้อเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบเมียนเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเนาะ ไปแล้วกลับเข้ามาสบายดี วันนี้ก็ยังอยู่บนนอนอยู่เด้อพี่น้องเลย รักกัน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 ในมือรักกันในมือ อ่ะแพ้แม่แพ้แม่แพ้แม่เลยอ่ะหอแม่เลย ไหวหายแล้วพี่น้องเลยเนาะไปสิไปไปอาบน้ำไปลูกไป